สวัสดีครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ต้องบอกว่าตึงเครียดขึ้นมาอีกแล้ว หลังจากมีทหารไทยเราบาดเจ็บหลายนายเลย จากเหตุเหยียบทุ่นระเบิด
ค่ะ เป็นเรื่องน่ากังวลมากค่ะ
แต่ที่น่าสนใจคือข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายนี้โอ้โห ไปกันคนละทางเลยนะครับ ฝ่ายไทยเราก็บอกว่า เอ๊ะ เจอทุ่นระเบิดรุ่นใหม่ ถูกลอบวางแน่ๆ
อืม
ส่วนทางกัมพูชาเขาก็ยืนกรานปฏิเสธเลยบอกไม่ใช่ ไม่ได้ทำ
ค่ะ ปฏิเสธแข็งขันเลย
วันนี้เราเลยจะมาลองไล่เรียงข้อมูลจากทั้งสองฝั่งดูหน่อยว่า ข้อกล่าวหาหลักฐานต่างๆ เนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ครับ
ใช่ค่ะ คือทางกัมพูชาเนี่ยเขาตอบโต้ค่อนข้างเร็ว กระทรวงการต่างประเทศเขาออกแถลงการมาเลย 7 ข้อ ปฏิเสธข้อกล่าวหาของไทยทั้งหมด บอกว่าไม่จริง เป็นเรื่องยั่วยุ แล้วก็แบบไม่มีหลักฐานด้วย
ไม่มีหลักฐานเลยเหรอครับ
เขาว่างั้นนะคะ ที่สำคัญคือเขายืนยันว่ากัมพูชาไม่ได้วางทุ่นระเบิดใหม่แน่นอน แล้วก็ปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาอย่างเคร่งครัดมาตลอด
อ๋อครับ อนุสัญญาออตตาวานี่คือข้อตกลงเรื่องห้ามใช้ห้ามผลิตทุ่นระเบิดสังหารบุคคลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ว่าด้วยเรื่องนั้นเลย
แล้วเขามีคำอธิบายเรื่องเหตุการณ์ที่ทหารเราบาดเจ็บไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็อธิบายนะคะ เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดในพื้นที่ที่ยังตกลงเขตแดนกันไม่ได้ หรือบางทีก็บอกว่าเกิดในเขตแดนกัมพูชาเลยนะ ตามแผนที่มาตราส่วน 1.2 แสนที่เขายึดถือ
อ๋อครับ
แล้วก็เลยกล่าวหาว่าทหารไทยเนี่ยรุกล้ำเข้าไปในพื้นที่เอง
ว่าเราเข้าไปเอง
ค่ะ แล้วก็เลยไปเหยียบเอาทุ่นระเบิดเก่าที่มันตกค้างอยู่ตั้งแต่สมัยสงครามแล้ว ไม่ใช่ของใหม่
ของเก่าตกค้าง
นอกจากนี้เขายังอ้างถึงข้อตกลงจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC ล่าสุดเมื่อ 7 สิงหา ที่ห้ามทั้งสองฝ่ายเคลื่อนกำลัง หรือลาดตระเวนเกินตำแหน่งปัจจุบัน
ครับ GBC
เขาก็มองว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงนี้เอง ก็เลยเกิดเรื่อง
GBC นี่ก็เป็นกลไกที่คุยกันเรื่องชายแดนอยู่แล้วเนาะ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับในแถลงการณ์ของเขา
ผู้บัญชาการทหารระดับภาคของไทยที่เขาตีความว่าจะเข้ามายึดปราสาทตาควายคืน
ครับ
แล้วก็จะปิดทางขึ้นปราสาทตาเมือนธมด้วย ซึ่งเขามองว่ามันขัดกับเจตนารมณ์ของการหยุดยิง
โหกล่าวหากันแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แต่สุดท้ายเขาก็ย้ำนะคะว่ายังไงก็อยากแก้ปัญหาเขตแดนด้วยสันติวิธี แล้วก็เรียกร้องให้ไทยยอมรับกลไกทางกฎหมายระหว่างประเทศ อย่างศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ
ศาลโลก ICJ
ใช่ค่ะศาลโลกให้มาช่วยตัดสินข้อพิพาทไปเลย ซึ่งอันนี้ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าคนละศาลกับศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC
อ๋อครับครับคนละศาลกัน
ค่ะ ที่มีข่าวว่าแว่วว่าไทยอาจจะพิจารณายื่นฟ้องเรื่องอาชญากรรมสงคราม อันนั้น ICC คนละส่วนกัน
เข้าใจครับ
นั่นคือมุมจากฝั่งกัมพูชา ทีนี้มาดูฝั่งไทยเราบ้างนะครับ จุดยืนของกองทัพไทยนี่ชัดเจนเลย บอกว่าทุ่นระเบิดที่ทหารเรา5นายเหยียบไปเนี่ย ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมถึงต้นสิงหาเนี่ย เป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรุ่นใหม่ ไม่ใช่ของเก่าแน่
อืม ระบุชัดเลยว่าเป็นรุ่นใหม่
ๆ ใช่ครับ แล้วเขาก็เจาะจงรุ่นด้วยนะ บอกว่าเป็นรุ่น PMN 2
การระบุชนิดว่าเป็น PMN2 นี่ก็สำคัญนะคะ เพราะมันบ่งชี้ได้เหมือนกันว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างใหม่ ไม่น่าจะใช่ของเก่าตกค้างจากสงครามหลายสิบปีก่อน
ถูกต้องครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญเลย แล้วหลักฐานชิ้นเด็ดที่ฝ่ายไทยนำมาเปิดเผยก็คือคลิปวิดีโอ
อ๋อ คลิปนั้น
ใช่ครับ ที่อ้างว่าถูกเผยแพร่โดยทหารกัมพูชาเองด้วยนะ เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่จะมีการปะทะกันรุนแรงรอบล่าสุดเสียอีก
ค่ะค่ะ เคยเห็นข่าวอยู่ค่ะ
ในคลิปเนี่ยก็จะเห็นทหารแต่งกายคล้ายทหารกัมพูชาเลย เสื้อยืดเขียวกางเกงลายพรางรองเท้าแตะกำลังแบบเหมือนฝังวัตถุอะไรบางอย่าง คล้ายๆ ทุ่นระเบิด
อืม
ในพื้นที่ที่ฝ่ายไทยระบุว่าเป็นเส้นทางลาดตระเวนปกติของทหารไทยเรา และยังมีการทำเครื่องหมายไว้ที่ต้นไม้ไกลๆด้วย
ค่ะ
ฝ่ายไทยก็เลยมองว่าเนี่ยแหละหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนปฏิเสธยาก
ประเด็นตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่าตกลงแล้วเนี่ย ทุ่นระเบิดที่พบเป็นของใหม่จริงอย่างที่ไทยบอก หรือเป็นของเก่าตกค้างอย่างที่กัมพูชาอ้างกันแน่
ใช่ครับ
แล้วใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายเริ่มละเมิดข้อตกลงก่อน ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงหยุดยิงเมื่อ 28 กรกฎาคมหรือว่า MOU 43 ที่ทำกันไว้ตั้งแต่ปี 2543
ครับ MOU 43 เรื่องห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้
ใช่ค่ะ การตีความข้อตกลงหยุดยิงเองก็ยังต่างกันเลย กัมพูชาบอกไทยเคลื่อนกำลังเข้ามาในพื้นที่พิพาทถือว่าละเมิด
อืม
แต่ไทยก็โต้ว่ากัมพูชาต่างหากที่เข้ามาสร้างที่มั่นในพื้นที่นั้นก่อนแล้วข้อตกลงคือ ให้ต่างฝ่ายต่างตรึงกำลังณจุดที่อยู่ตอนเที่ยงคืนวันที่ 28 ไม่ใช่หรอ
ครับครับ ตีความกันไปคนละแบบเลย
ค่ะซับซ้อนมาก
แล้วเรื่องอนุสัญญาออตตาวานี่ก็น่าสนใจนะครับ ถึงกัมพูชาจะบอกว่าเขาปฏิบัติตาม แต่ดูเหมือนไทยเราก็กำลังจะใช้ช่องทางนี้กดดันเหมือนกัน
ใช่ค่ะค่ะ มีข่าวว่าไทยเตรียมจะนำเสนอข้อมูลแล้วก็หลักฐานทั้งหมดเลยนะ รวมถึงทุ่นระเบิด PMN2 ที่เก็บกู้มาได้เนี่ย ให้กับทูตานุทูตประมาณ 50 ประเทศได้รับทราบเร็วๆนี้
อ๋อ เชิญทูตมาฟังเลย
ค่ะ แล้วในกลุ่มนี้มีหลายประเทศเลยที่เป็นผู้บริจาครายใหญ่ ให้เงินสนับสนุนโครงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในกัมพูชาปีละเป็นพันล้านบาทเลยนะคะ
โอ้โห เยอะมากนะครับ
ค่ะ แล้วก็อาจจะมีการเชิญลงพื้นที่จริงด้วย อันนี้ก็ดูเหมือนเป็นความพยายามสร้างแรงกดดันผ่านประชาคมระหว่างประเทศค่ะ
ฟังดูแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็คือต่างฝ่ายต่างมีคำอธิบาย มีเหตุผล มีหลักฐานในมุมของตัวเองชัดเจนเลย ประเด็นเรื่องชนิดทุ่นระเบิด การตีความข้อตกลงหยุดยิง แล้วก็โดยเฉพาะ คลิปวิดีโอที่ฝ่ายไทยนำเสนอนี่แหละ กลายเป็นจุดเผชิญหน้าสำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าติดตามต่อจริง ๆ โดยเฉพาะในแง่ที่ว่าหลักฐานสำคัญอย่างคลิปวิดีโอเนี่ยจะมีน้ำหนักแล้วก็น่าเชื่อถือแค่ไหนในสายตาประชาคมระหว่างประเทศ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ข้อมูลมันขัดแย้งกัน แล้วก็ตึงเครียดสูงแบบนี้
ครับ
และที่สำคัญอันนั้นก็คือ กลุ่มประเทศผู้ให้เงินสนับสนุนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในกัมพูชา เขาจะมีปฏิกิริยายังไง ต่อข้อมูลที่ได้รับจากฝ่ายไทย อันนี้น่าจะเป็นอีกปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่จะส่งผลต่อสถานการณ์ต่อไปได้ค่ะ
ครับผม ก็น่าคิดตามจริง ๆ ครับ